สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับ Creamy อีกแล้วนะคะ วันนี้ครีมจะมีสูตรลับสูตรเด็ดในการดูแลผิวหน้า ดูแลผิวแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สูตรลับของเราจะอยู่ในการดูแลผิวหน้าให้ขาวสว่างใสนะคะ ใครที่หน้าหมองคล้ำหรือว่าหน้าไม่ขาวหน้าไม่ใสต้องสูตรนี้ค่ะเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปดูส่วนผสมและวิธีการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะคะ ไปค่ะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาทำครีมสูตรหน้าขาวใสนะคะ วันนี้ หน้าขาวใสช่วยในเรื่องของจุดด่างดำนะคะ ส่วนผสมหลักของเราก็มีแครอทนะคะ อันนี้คือที่ครีมฝนเรียบร้อยนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะเพื่อนๆ ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สามก็คือตัววิตามินซีนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวเจลว่านหางจระเข้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะกรองเอาน้ำแครอทก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ
เอาส่วนหัว แค่นั้นก่อน จังระบายสิ่งไหน
แย้มแล้วเบิ่งเอาความเข้าใจก่อน
บ้าง
เดี๋ยวใช้มือก่อนนะคะ
เดี๋ยวจังจัง
นี่ค่ะ
โอ้ยไปหาแต่พระเหรอ
เราได้น้ำแครอทเรียบร้อยนะคะ
หาหลวงพ่อไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราจะใช้น้ำ แครอทนะคะ สองช้อนชา แล้วก็ตัว ว่านหางจระเข้อีกสองช้อนชานะคะ แล้วก็ตัววิตามินซีนี่เราจะใช้ประมาณหนึ่ง
สุรินทร์จังเลยลูก
หนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ
จะพูดอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะคะ
ไปอย่างนี้ อืมเก่งเก่ง
นี่นะคะ หนึ่ง
ต้องบริจาคเงินนะ ไม่เราบริจาคเงิน
สอง นี่นะคะ เราจะใส่ไอตัววิตามินซีนะคะเพื่อนๆ วิตามินซีนี่จะช่วยในเรื่องของจุดด่างดำนะคะ พวกฝ้ากระนะคะโดยตรงเลยนะคะ
เอาเอาประวานเอาประวาน เอาไปใส่ไม่ได้ ไม่ใช่
คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆ ที่เป็นเจล ว่านหางจระเข้เป็นเจล วิตามินซี แล้วก็ตัว น้ำแครอทนะคะ เดี๋ยวน้ำมันมะพร้าวเดี๋ยวเราค่อยใส่สุดท้ายนะคะ
ดี
ค่ะเพื่อนๆ ส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันและเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ
มองไม่ได้
นี่นะคะ
แต่คุณเห็นงานนี้ ไปชอบ ไปการ ตัวนั่น
นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยหนึ่งช้อนชานะคะ คนส่วนผสม ทั้งสี่อย่างให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ
ยัง ยัง ชิบหมูยังชิบหมู
นะคะ ส่วนผสมของเราเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะตักใส่กระปุกเลยนะคะ
กูลองเอา เอาข้างหน้าบ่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 เอารถตู้ของเขาก็ขับตัวอยู่ โอเค รวยรวยเท่าไหร่นี่ จนไป ตัวมันจะพูดอย่างนี้ได้ดูเวลาเราพูดสักคำก็ช่อง
นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ครีมของเรา เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ น่าใช้มากเลยค่ะสีสันสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ
บ้านเฮาเลยนะ
เดี๋ยวเราไปลองทากันเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เราได้ทำ ครีมสูตรหน้าขาวใส ลดหน้าหมองคล้ำนะคะ เพื่อนๆค่ะ สูตรนี้ง่ายมากๆใช่ไหมคะ เพื่อนๆสามารถทาได้ก่อนนอนนะคะ เพื่อนๆสำหรับสูตรนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแครอทนะคะ จะช่วยให้หน้าขาวกระจ่างใสผิวดูเปล่งปลั่งนะคะ ลดรอยหมองคล้ำบนใบหน้านะคะ ส่วนว่านหางจระเข้นะคะ ก็เป็นการฟื้นฟูสภาพผิวทำให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื่นนะคะ ส่วนน้ำมันมะพร้าวก็คือเป็นเซรั่มจากธรรมชาตินะคะทำให้ผิวเรา ฟื้นฟูแล้วก็ทำให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื่นนะคะ กระชับรูขุมขนนะคะ เพื่อนๆช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัววิตามินซีนะคะ วิตามินซีจะช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำ รอยดำนะคะ เพื่อนๆ แต่ละอย่างแต่ละสูตรนั้นดีต่อผิวเราทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทากันเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นี่ค่ะ น่าทามากเลย เรามาทากันเลยนะคะ นี่ค่ะ อยากให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเรามาทากันเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆทาครีมแล้วอย่าลืมทาตรงคอด้วยนะคะ ทุกอย่างนะคะ เพื่อนๆ เราทาหน้าเราเสร็จเราต้องทาคอเราด้วยนะคะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ เพื่อนๆเรียบร้อยค่ะ ครีมทาครีมสูตรนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ เพื่อนๆค่ะ สำหรับวันนี้ครีมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ